ก็มีทหารกัมพูชาอยู่ซึ่งถืออาวุธ ถืออาวุธอาก้าเลยนะครับอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วก็อยู่มานานแล้วด้วยตรงนี้ก็ไม่ได้รับการที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงเลย เพราะฉะนั้นมีหลายที่ที่ทางกัมพูชาเนี่ยอย่างภูมะเขือเนี่ยมาสร้างถึงขนาดเป็น เสาอากาศนะครับทางวิทยุเนี่ย
มีวิทยุเรดาร์
ถือว่ามากมาก คือมันสร้างยากมากแต่ว่าเขาสร้างจนสำเร็จได้เนี่ยแสดงว่าทางกัมพูชานี้นะครับได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและทางไทยเนี่ยไม่ได้ผลักดันออกไป สิ่งเหล่านี้ถ้าสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติว่าในเดือนมิถุนายนนี้ บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่สงบสันติ ไม่มีการสู้รบกันแล้วนะครับประกาศตกลงกันแล้วระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยมีทางอินโดนีเซียเนี่ยมาสังเกตการ กัมพูชาสามารถขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกได้โดยฝ่ายเดียว โดยรวมพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร เข้าไป เป็นส่วนควบได้สำเร็จเนี่ย ขอยืนยันเลยนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ได้ โดยเด็ดขาดไม่ว่าท่านจะลาออกก่อน นะ จะยุบสภาก่อนเดือนมิถุนาก็ตาม หรือจะทำอย่างไรก็ตามเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย นะ มันบ่งบอกว่าส่งเสริม ส่งเสริมให้ทางกัมพูชาเนี่ยกระทำได้สำเร็จ เป็นการส่งเสริมเลยนะครับให้ทางกัมพูชาเนี่ยกระทำได้สำเร็จโดยตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วท่านบอกว่า เขตสันปันน้ำ เป็นเขตแดน จะผลักดันทั้งทหารและชาวกัมพูชาเนี่ยออกไปจากเขตไทย ไม่ไม่เคยได้กระทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเดือนมิถุนายนนี้ทางกัมพูชาเนี่ยขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารสำเร็จโดยเอา สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเข้าไปด้วยนี่ ประชาชนทั้งประเทศไทยเนี่ย ยอมไม่ได้หรอกครับ แล้วแนวแนวโน้มเนี่ยมันจะเป็นไปลักษณะนี้เพราะว่าตอนนี้นะได้เจรจาสงบศึกสันติไม่มีการทำอะไรกันแล้วนะตรงนี้จะชัดเจนซึ่ง ท่านหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ตรงนี้ขอยืนยันอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถึงตอนนั้นก็จงไปเสียเถอะถ้าไม่ไปตอนนี้เอ่อยังไงก็ไปตอนนี้ก็ยังดีกว่ายังไม่สายไปนะออกไปซะก่อนนะแล้วเรายังจะมีโอกาสที่จะเอาดินแดนของเราคืนมาใช่ไหมคะ ถึงตอนนั้นคงเอาคืนมายากแล้วใช่ไหมคะเพราะเขาขึ้นทะเบียนสำเร็จไปแล้วใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็น่าคิดนะคะฮุนเซนนี่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะกลบปัญหาในประเทศเขาแก้ปัญหาในประเทศเขาไม่ได้เพราะว่าความยากจนนะคะอย่างที่แซมดินได้ไปเห็นมานะคะคนเขมรจนจริงๆนะคะถูกติดคุกเฉพาะที่คุณแซมดินอยู่นี่ก็แปดร้อยกว่าคนนะคะเพราะปัญหาที่ไม่มีจะกินนะคะความเดือดร้อนแสนเข็ญเพราะฉะนั้นเขาก็กลบปัญหาในประเทศที่เขาแก้ไม่ได้ก็มาสร้างปัญหารักอะไรคลั่งชาตินะคะที่จะเอาดินแดนปราสาทพระวิหารของเราไปเพื่อที่จะให้ดูว่าตัวเองเก่งมากเป็นวีรบุรุษเห็นไหมคะเป็นฮีโร่ฮีโร่เพื่อให้ประชาชนลืมความทุกข์ยากของตัวเองแล้วก็มาสนับสนุนฮุนเซนให้อยู่ต่อไปซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นแล้วไหมคะว่าผู้นำเผด็จการก็จะมักมักจะใช้วิธีนี้นะคะนะคะกลบเกลื่อนปัญหาที่ตัวเองแก้ไม่ได้แล้วก็ชูปัญหาใหม่ขึ้นมาให้เห็นว่าตัวเองเก่งกาจสามารถที่จะมาเอาดินแดนไปจากประเทศไทยได้นี่คือนิสัยสันดานของผู้เผด็จการนะคะทำแบบฮิตเลอร์เลยค่ะฮิตเลอร์ก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศไทยไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับชาวยิวใช่ไหมคะก็เลยสังหารชาวยิวด้วยการรมแก๊สพิษหกล้านคนนะคะ เลวร้ายมากนะคะอันนั้นค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวคุณประเสริฐจะมีอะไรต่อ
ครับ ขอเสริม
สถานะฮุนเซนห่อนงอนแง่นเต็มทีแล้วใช่ไหม
ครับ ขอเสริมว่า รัฐบาลชุดนี้เหลือเวลาไม่ถึงปีลูกจ้างชั่วคราว อย่างสวนี่หกปีสามปีจับฉลากออกครึ่งหนึ่งสวที่คัดสรรมา ทีนี้ลูกจ้างเรานี่มาเป็นรัฐบาล มาบนกองเลือดน้ำตากระดูก พิการของพันธมิตรและประชาชน แต่เขากลับเฉยเมย โดยทำไม่รู้ไม่ชี้ นี่คือชีวิต แล้วส่วนที่เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากนั้นรัฐบาลนี้ยังช่วยคนที่กระทำผิด เท่านั้นยังไม่พอ ยังยัดเยียด คือแทนที่จะเอาคุณที่ประชาชนออกมาว่า น้อง น้องนี่เป็นเด็กอ่อนหัดยังไม่หย่านม ยังกินไอติมอยู่ในทำเนียบ อ่อนหัดมันไม่ทันเกมไอ้โมเช่ดายันที่พนมเปญเพราะฉะนั้นน้องต้องฟังคุณปู่ปรีชาเอี่ยมสุพรรณ คุณลุงจำลองศรีเมือง และพี่น้องทั่วประเทศหกสิบห้าล้านคนว่าวิธีแก้ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว แค่เลิก เอ็ม โอ ยู อันเดียวจบ แล้วถ้าน้องกลัวเสียหน้านาชวนหลีกภัยสุรินทร์พิศสุวรรณและหม่อมสุขุมพันธ์บริพัตรดูวันนี้ยังไม่เปิดน้ำพุให้เลย ถ้าน้องกลัวเสียหน้าอ้างเลยบอกว่าผมนี่เป็นรัฐบาล ต้องรับใช้ประชาชนเมื่อประชาชนบอกว่าให้เลิกผมก็เลยต้องเลิกเพราะฉะนั้นถ้าฮุนเซนอยากเล่นไม่ต้องมาเล่นผมเพราะผมเป็นคนขี้ขลาด ให้ไปเล่นพันธมิตรและประชาชนนู่นเขาก็จะไม่มีความผิด เดี๋ยวนี้เขากำลังเตรียมตัวว่าจะออกนอกประเทศวิธีไหน อันนี้สันติบาลเป็นคนมาแจ้ง เพราะถ้าเลยเวลาที่ประชาชนกำหนดเขาจะออกนอกประเทศไม่ได้เพราะเป็นนักโทษเด็ดขาด โทษประหารลูกเดียวครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ สามพันหกร้อย ล้านบาท ที่ใช้ภาษีประชาชน มาตรา หกสิบสาม นะครับประชาชนมีสิทธิ์ชุมนุม นี่สันติอหิงสา แต่เขาเอากฎหมายเด็กๆมา มาบังคับอีกแทนที่จะเอาคุณประโยชน์จากประชาชน มาทำอะไรครับ มาตรา สิบห้า บอกว่ามันยังไม่ฉุกเฉินคุณประกาศไม่ได้มันไม่มีเหตุผลเขาประกาศมายังไงครับเขาบอกขอถนนสองเลน อ้าวแล้วที่มึงเอาไปสองเลนนี่ยังไม่พออีกหรือ จะเอาอีกเหรอซอยสวัสดีสุขุมวิทครับแถมให้หกเลนเลย เชิญเลยครับ มันยิ่งกับคนบ้าอีก นี่เขาเรียกไอ้พวกสามสลึงไม่เต็มบาท ฝรั่งเขาเรียกไม่เต็มดอลลาร์ ไม่เต็มปอนด์สเตอร์ลิง มันบ้าหรือเปล่าประชาชนมาแนะนำในทางที่ดีแล้วมึงก็รอดคุกด้วยรอดโทษประหารชีวิตด้วยโยนเลยบอกประชาชนเรื่องของประชาชนหกสิบห้าล้านคน แต่ถึงคุณปฏิเสธไม่ปฏิเสธคุณหมดความชอบธรรมแล้ว คุณชื่ออภิสิทธิ์แต่คุณไม่มีสิทธิ์คุณจบมานานแล้วครับ
ค่ะ เรา <coughs> ให้นายกฝึกหัดงานเนี่ยมาสองปีแล้วไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเละเทะแบบนี้ฝึกหัดต่อไปไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปล่อยให้นายกตัวจริงอยู่ข้างหลังคอยที่จะไขลานไขลานใช่ไหมคะ หมดเวลาแล้วค่ะนายกฝึกหัดนะคะ ค่ะ ก็มีประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้สถานะฮุนเซนงอนแง่นแล้วเพราะว่าประชาชนทั่วโลกเขารวมกำลังกันขับไล่เผด็จการทั่วโลกแล้วใช่ไหมคะกำลังจะลามมาจนถึงเขมรแล้วมีข่าวว่าทางประชาชนเขมรก็รวมตัวกันเหมือนกันคุณ คุณประเสริฐมีข้อมูลตรงนี้ไหมคะเห็นบอกว่ารวมตัวกันที่จะขับไล่ฮุนเซนเหมือนกันแต่ยังทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรคะ
คือพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย เขารู้ว่าฮุนเซนเนี่ย สมคบกับทักษิณแล้วตอนนี้อภิสิทธิ์ พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรับประทานที่เคยอยู่กับทักษิณก็ไปรวมกันหมดเป็นสามเส้า แล้วที่น่าเวทนาที่สุดก็คือมาสู้กับพี่น้องที่ปรารถนาดี มาสู้หาทางที่จะขอถนนสองเลน แต่ดินแดนที่เสียไปไม่พูด เอ็ม โอ ยู ที่ผิดรัฐธรรมนูญ ละเมิดสถาบันกษัตริย์ ไม่ผ่านรัฐสภาดูหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไม่พูด แต่จะมาเอาถนนสองเลนตรงนี้แหละ ครับ ถ้าพวกนี้ตายไปนะ ไปทำฮวงซุยนะทำถนนเลยทำถนนให้เลย อุทิศส่วนกุศลหน้าฮวงซุยทำถนนสิบห้าเลนให้เลย ไม่ต้องห่วง พวกคุณอายุไม่ถึง ห้าพัน ปีตอนนี้ฮุนเซนคิดว่าตัวเองอายุ ห้าพัน ปี อภิสิทธิ์คิดว่าตัวเองอายุ ห้าหมื่น ปี ไม่รู้จักว่า สังขาราอนิจจัง พี่น้องครับ ประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่าประเทศไทยนี่เป็นม้าอารี ให้เข้ามาทำงานโดยไม่ต้องมีใบจัดจ้างที่ฝรั่งเรียกบัตรสีดาเรียก work permit เอามาทำไม่ต้องใช้พาสปอร์ตอนุโลม เดี๋ยวนี้ทุกคนอยากมาพี่น้องกัมพูชาลาวพม่านี่ไปถามเลยครับ ถ้าลงมติเดี๋ยวนี้เอาจังหวัดที่เคยอยู่กับไทยเนี่ย พระตะบองศรีโสพลเกาะกง อ่าแล้วก็ โพธิสัตว์ ให้ยกมือมาหมดเลยครับถอนเสาบ้านเสาเรือนมาเป็นคนไทยหมด มาหมดเลยยกเว้นคนที่ได้ประโยชน์กับฮุนเซนเท่านั้นเหมือนในไทย คนที่ได้ประโยชน์ จากทักษิณเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่ ในวงการตำรวจก็เหลืออยู่ แม้แต่ในตุลาการก็เหลืออยู่ และที่สำคัญ ในประเทศกัมพูชานั้นแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่ได้คนยากจนข้นแค้นคนพิการจากสงครามรบกันยี่สิบกว่าปี มีสุภาพสตรีมากกว่าสุภาพบุรุษเพราะตายในสงครามเยอะ จึงเกิดกรณีใหม่ก็คือแย่งสามีกัน สามีคนเดียวภรรยาห้าหกคน จนผู้ใหญ่บ้านต้องเรียกประชุมบอกมึงอย่าทะเลาะกันมาประชุม อ่า แล้วก็ตั้งแถวใครมีเมียหนึ่งคนแถวหนึ่งอ้าวยาวนิดเดียวใครมีสองคนยาวครึ่งกิโล ใครมีสามคนยาวเกือบห้ากิโล มีคนหนึ่งไม่มีแถวอยู่ บอกว่ามึงทำไมไม่ตั้งแถวอยู่มันเที่ยงแล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้กินข้าวเลย บอกผมไม่มีแถวอยู่ทำไม มากระซิบผู้ใหญ่บ้าน บอกทำไมไอ้มึงนี่อัปรีศรีกบาลจังไรมาอยู่ข้างหลังกู เป็นพวกเดียวกัน คือเป็นพญาเทครัวเลยทั้งครัวเลย เพราะนั้นเป็นพวกจังไรด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน ความทุกเวทนาไปดูเลยครับผมไปที่พนมเปญนี่ไปกินอาหารกับชาวฮ่องกงที่โรงแรมฮ่องกงในพนมเปญขอทานเต็มเลย ผมก็แอบสั่งอาหารกล่อง ราคาแพงที่สุด ห้าสิบกล่องไปแจก คนมาแตกตื่นมาดูทางพนมเปญเลยบอกเอ๊ะเศรษฐีมาจากไหนบอกไม่ใช่เศรษฐีหรอกครับเพราะเห็นใจคนพิการแต่รัฐบาลเบี่ยงเบน อย่าลืมว่าเขาพระวิหารนั้นเป็นตัวหลอก ตัวหลอกตัวจริง ครับพี่น้องครับ ที่อุดรธานี มันทำยังไง โพแทสเซียมรู้จักไหมโพแทสเซียมคืออะไร มันขอประชาชนพันธมิตรรู้เฮ้ยอย่า บรรหารไปทำเกลือที่อำเภอพิมายดูดเอาดูดเอา นาบอระบือตอนนี้สารคามไม่ให้ทำแล้วบรรหารเอาไปขายให้ญี่ปุ่นรวยคนเดียว บรรหารผูกขาดคลอรีนที่ประปาตลอดชั่วชีวิตบรรหารลูกหลานเหลน นี่ครับเพราะฉะนั้นงานเข้าพันธมิตรเยอะ โพแทสเซียมที่อุดรมันไปขออนุญาตกลางทุ่งนา แล้วมาส่งอุตสาหกรรมแล้วก็เกียเสียกันกระซิบกัน พี่น้องครับ น้ำมันในอ่าวไทยนี่ไม่ใช่ว่าบ่อตรงนี้ดูตรงนี้ครับเขาไปตั้งที่ไหนก็ได้มันมีสายน้ำมันสายแร่เหมือนสายทองสายตะกั่วสายทองแดง เขาไปตั้งอยู่นู่นเป็นสิบยี่สิบเป็นร้อยกิโลเขาก็ดูดมาได้เพราะฉะนั้นในขณะที่ไอ้มาร์คเอ็มโบยูนะไอ้เทือกแขนคอกพวกนี้นะมาทำเป็นเดินกลางนี่ครับเขาลักดูดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นงานเข้าพันธมิตรอีกก็คือว่าเรื่องน้ำมัน
ผลประโยชน์
เดี๋ยวนี้เรามีเงินห้าร้อยบาท ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพไม่ว่าจะเป็นรถแก๊สคนกินอย่างมากร้อยบาทอาหารการกินน้ำดื่มแต่รถฟาดเข้าไปสี่ร้อยแล้วครับ อ้าวพี่น้องโคราช นั่งรถเบนซ์กรุงเทพโคราช นั่งเครื่องบินดีกว่า เบนซ์นะครับจากนี้ไปโคราชน้ำมัน สามพัน บาท ไปกลับ หกพัน นั่งเครื่องบินไม่ถึง สามพัน เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาแล้วไอ้รัฐมนตรีที่อยู่โคราชนะคำเคยไก่สุวัสดิ์นะนะเคยพูดอะไรเรื่องน้ำมันบ้างไหม แล้วปตท.ปีที่แล้วได้กำไรสามแสนล้านบาทมันแจ้งเท็จแก่ผู้ถือหุ้นและประชาชนว่าได้กำไรแสนล้านบาท ไอ้ตัวใหญ่ ชื่อเดียวกับผมแต่ผมเติมชื่อมันว่าชื่อไม่ประเสริฐ ไอ้ตัวพอใหญ่มัน
<laughs>
การบินไทยประกาศแล้วเมื่อวานสั่งซื้อเครื่องบินทีห้าหกสิบเจ็ดลำ จะบินไปหาวิมานบิดามารดามันละมั้ง นี่ผมกำลังล้างบางในการบินไทยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ฮุนเซนก็เหมือนกันแก้ปัญหาไม่ได้ก็เรื่องเบ่งเบน สมคบทักษิณตอนนี้ไปสวมต่อกันเรื่องเขาพิหารเป็นเรื่องนิดเดียว แก้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่มีลูกเล่นมีลูกหลอกชนไอ้นี่ก็ตามเข้าไปเรื่อย นะแล้วก็มาคณะคณะประชาชนที่ทำประโยชน์ให้ เพราะฉะนั้น จุดจบของฮุนเซนและอภิสิทธิ์และพรรคร่วมรับประทานนี่ มันก็จะจบ อาจจะก่อน กัดดาฟีลิเบียก็ได้ครับเพราะฉะนั้น ผมดูอาการพี่น้องแล้วนี่ สงสัยจะได้ใบประกาศปริญญาเอกราชดำเนินเร็วๆนี้เลยครับ
<laughs> เตรียมมาค่ะจะได้รับปริญญาเอกจบกันเร็วๆนี้แล้วค่ะคุณปฏินันท์มีอะไรจะเติมคะ
ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ อยากเรียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบนะฮะว่า วิกฤตการณ์ครั้งนี้เป็นวิกฤตการณ์ครั้งที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับร้ายแรงอย่างไรร้ายแรงก็คือทั้งศึกนอกและศึกในลุมประดังประเดกันมา ศึกนอกก็คือว่าโจรกัมพูชาฮุนเซนทรราชฮุนเซนกำลังจะจ้องเขมือบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอย่างแยบยลเขาลุกทั้งทางด้านแผนการทูตแผนทางด้านการทหารและก็แผนทางด้านกฎหมายระหว่างระหว่างประเทศที่กำลังจะยื่นฟ้องสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือความอัปลักษณ์ความเลวทรามของฮุนเซนที่ละโมบโลละโมบโลภมากอยากจะได้ดินแดนไทย โดยที่มี ข้าราชการไทยทหารไทยและก็นักการเมืองไทยบางส่วนสมคบเป็นไส้ศึก ร่วมมือและทำทีเป็นปัญญาอ่อนให้ฮุนเซน ลุกคืบเข้ามาโดยไม่ไปประท้วงไม่ไปขัดขวางมันสร้างถนนเข้ามาสร้างกองกำลังสร้างตลาดสร้างหมู่บ้านเข้ามาโดยไม่ได้สามารถทำอะไรได้ภูมะเขือมันเอาตั้งฐานเรดาร์เข้าไปเอาทหารเข้าไปยึดภูมะเขือภูมะเขือหมดแล้วโดยที่ทหารไทยยืนดูตาปิบๆเพราะหน่วยเหนือสั่งห้ามไม่ให้ไปปะทะห้ามไม่ให้ไปขัดขวาง ถูกพันธนาการมัดมือมัดเท้าหมดทหารระดับกลางระดับล่างอึดอัดใจมากเพราะทหารระดับบนรู้เห็นเป็นใจกับกัมพูชาครับ มันเป็นวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ของชาติบ้านเมืองอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในวงการตุลาการวงการนักกฎหมาย วงการอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อดีตนักปราชญ์นักคิดทางสังคมอดีตนักการทูตช่วยกันออกมาแล้วครับบ้านเมืองกำลังจะล่มจมแล้วช่วยกันออกมากู้บ้านกู้เมืองเถอะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแผนสี่ขั้นนะครับ แผนสี่ขั้นก็คือแผนที่จะต้องการกำจัดเหลือง ปลองดองแดง ยกอธิปไตยให้กับฮุนเซน ปูทางทักษิณกลับฟื้นคืนสู่อำนาจในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นแผนสี่ขั้นนะครับ แผนกำจัดเหลืองเนี่ยมันเห็นชัดแล้วว่าสุเทพเทือกสุบรรณได้ไปพูดในที่สัมมนาพรรคที่ภาคใต้นะว่าเหลืองเนี่ยสร้างความปั่นป่วนและเป็นภัยอันตรายต่อชาติบ้านเมืองแล้วมันยังยกว่าแดงกับเหลืองเนี่ยเลวพอๆกัน มันหารู้ไหมว่ามันเนี่ย เนรคุณต่อ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เสียเลือดเนื้อเสียชีวิตบาดเจ็บพิการล้มตายไปเท่าไหร่เราต่อสู้มา ต่อเนื่องกันมาตั้งเป็นเวลากี่ปีที่จะขับไล่ทักษิณและรัฐบาลหุ่นเชิดของระบอบทักษิณ มาอีก สามสี่ รัฐบาล เราต้องเสียเลือดเนื้อเสียชีวิตเสียน้ำตาไปเท่าไหร่มันไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณของประชาชนยังมาบังอาจกล่าวว่าเหลืองเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติเหลืองเป็นตัวก่อความปั่นป่วนวุ่นวายแล้วหาเรื่องสารพัดวิชามันใส่ร้ายป้ายสีแยกสลายซื้อตัว นะกระทั่งเอาเงินไปจ้างม็อบไม่ให้มาร่วมชุมนุมกับเสื้อเหลืองที่ลาดดำเนินที่สะพานมัฆวานนี่ครับทุเรศไหมครับ สารพัดวิชามารของประชาธิปัตย์เนี่ย พยายามที่จะแยกสลายพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีปล่อยข่าวลือสร้างความสับสนต่างๆทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มาร่วมชุมนุมกับเราแต่หารู้ไหมว่าม็อบพันธมิตรของเราเนี่ยเราเตรียมพร้อมอยู่ในที่ตั้ง สมณะท่านโพธิรักษ์ท่านบอกว่า เป็น Neo Protest คือการประท้วงรูปแบบใหม่ที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณที่เน้นการให้ข้อมูลข่าวสารให้ความรู้ ให้ความตื่นตัวทางการเมืองให้จิตสำนึกทางการเมืองของประชาชนให้ตื่นตัวทั่วประเทศ และเมื่อวันที่เป่านกหวีดแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพจะเกิดขึ้นหลังจากสะสมทางปริมาณต่อเนื่องมาแล้วเมื่อประชาชนติดอาวุธทางความคิดปฏิวัติทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาแล้วเนี่ยประชาชนจะลุกขึ้นมาเป็นเรือนแสนเรือนล้านครับทั่วประเทศและทั่วโลก และวันนั้นเนี่ยพวกเผด็จการทรราชขายชาติจะได้สำนึกว่า พลังประชาชนนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับตอนนี้นะครับเขาพยายามที่จะกำจัดเหลืองใส่ร้ายป้ายสีเหลืองโดดเดี่ยวเหลืองนะแยกสลายเหลืองทำให้เหลืองเนี่ย แตกแยกกันให้หวาดระแวงกันแล้วก็พยายามปลองดองแดงการปลองดองแดงนี่พิสูจน์แล้วว่าเขาให้ เดินแผนที่จะให้สนั่นขจรประสาทเดินแผนที่จะให้ดรคณิตนนครไปให้การต่อศาลให้กระทรวงยุติธรรมมีกองทุนที่จะไปประกันตัวช่วยเหลือวิ่งเต้นต่างๆทั้งใต้ดินและบนดินจนกระทั่งนำไปสู่การประกันตัวเจ็ดแกนนำออกมา ตอนนี้เนี่ยพวกเสื้อแดงจะเดินสายออกไปทั่วประเทศกดดันให้ศาลเนี่ยให้ประกันพวกแดงที่เผาศาลากลางจังหวัดในตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศให้ออกมาอีก และก็พวกนี้เนี่ยในที่สุดมันก็จะนำไปสู่แผนการของทักษิณวันนี้ เนวินออกมาบอกแล้วว่า เตรียมจะให้บุญจงวงแต่รัฐออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับพวกเสื้อแดงนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ซ่อนนัยยะ บ่งชี้ว่าเบื้องหลังหลังจากนั้น ก้าวต่อไปละลอกที่สองก็คือนิรโทษให้ทักษิณกลับประเทศไทยมาครองอำนาจได้อีกครั้งหนึ่งครับ และทุกวันนี้เนี่ยทักษิณกับฮุนเซนมันวางแผนร่วมกันเพราะทักษิณเป็นตัวปัญหาที่สมัยที่ทักษิณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศและสมัยที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีและในรัฐบาลของระบอบทักษิณไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์น้องเขยของทักษิณรัฐบาลของสมัครสุนทรเวชก็ไปเซ็นสัญญายกอธิปไตยยกพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรับรองแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ให้กับกัมพูชาไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่การ ค้นหาข้อมูลทางด้านกฎหมายที่จะนำไปสู่การฟ้องร้องบุคคลเหล่านี้ที่ขายชาติที่ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะนำไปสู่การพิจารณาโทษกระทงใหม่ของทักษิณและพรรคพวกของมันคือนำไปสู่มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ โทษถึงขั้นประหารชีวิตครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแผนสี่ขั้นของเขาก็คือจะต้องยกอธิปไตยให้กับฮุนเซนให้ได้ให้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนให้มันเกิดเป็นจริงให้ได้แล้วก็หนึ่งต่อ พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรต้องเป็นของกัมพูชาโดย การแทรกแซงของของอาเซียนหรือของ ยู เอ็น เอส ซี ก็ตามแต่เขาจะต้องทำตรงนี้ให้เสร็จถ้าทำไม่สำเร็จเขาจะต้องติดคุกจะต้องถูกประหารชีวิตตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นแผนบันไดสี่ขั้นเนี่ยกำลังจะถูกผลักดันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจากพวกทักษิณและบริวารที่ กินเงินของทักษิณอยู่ใน รัฐบาลและอยู่ในเมืองไทย และอยู่ในวงการต่างๆการออกมาเรียกร้องออกมาป่าวประกาศ ทำวิจัยของนักการเมืองนักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเนี่ยก็คือตุ๊กตาไขลานของทักษิณที่ผลักให้พวกนี้ออกมาแล้วก็สร้างความชอบธรรมทางด้านวิชาการทำวิจัยขายชาติยกดินแดนให้กับเขมรและวันนี้เขมรเตรียมจะเอาบทวิจัยของนักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทไปเป็นหลักฐานฟ้องศาลโลกที่จะยึดพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเพราะผลวิจัยนี้ชี้ว่านักวิชาการพวกนี้บอกว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นของเขมรแล้วพวกนี้มันเป็นนักวิชาการไทยหรือเป็นนักวิชาการของเขมรกันแน่ต่อไปมันจะอยู่ในเมืองไทยได้ไหมเนี่ย การลงโทษทางสังคมของประชาชนไทยจะต้องเกิดขึ้นและพวกนักวิชาการพวกนี้จะอยู่ในเมืองไทยไม่ได้เพราะมันขายชาติให้เขมร นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยกำลังประสบปัญหามากในประเทศศัตรูในประเทศก็คือระบอบทักษิณและศัตรูนอกประเทศคือระบอบฮุนเซนมันผนึกกำลังเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วและมันก็ยังไปสมคบกับ สุเทพเนวินประวิตรพวกนี้เนี่ย มีการตกลงกันในทางลับหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอันตรายมากถ้าประชาชนไม่ร่วมกันไม่สามัคคีกันไม่ตื่นตัวไม่กระจายข้อมูลไม่เผยแพร่ข้อมูลออกไปให้กว้างที่สุดนะครับไม่เตรียมพร้อมจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อแก้ปัญหานี้นะบ้านเมืองเราจะเสียให้กับกัมพูชาและทักษิณจะกลับมาและเมื่อนั้นเนี่ยการนองเลือดครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ คุณแซมดินอ่ะคุณแซมดินมีอะไรจะเพิ่มเติมค่ะแล้วเดี๋ยวคุณประเสริฐค่ะ
ครับ ครับ นักนักวิชาการบางคนหรือ เอ่อ คนบางคนคิดว่า เอ่อแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่หรือ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแค่แมวดิ้นตาย นะ ถ้าคิดละไร่ละหมื่น ก็เป็นมูลค่าแค่ยี่สิบแปดล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นเล็กน้อย นะ สู้การค้าขายกับกัมพูชาปีละ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ย ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเสียแค่นี้จะเป็นอะไรไป เรายอมหรือเปล่าครับ การเสียอธิปไตยในรัชสมัยนี้ ผมเชื่อผมเชื่อมั่นเลยว่าคนไทยเนี่ยคิดเหมือนกัน นะ ว่าเราไม่ยอมให้เสียโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้น รัฐบาลจะไปทำอย่างไรนะจะใช้วิธีการอย่างไร เพื่อให้มันสูญเสียไปเนี่ย ก็ขอยืนยันอีกครั้งว่าประชาชนไทยเนี่ยไม่ยอมเพราะอะไร เพราะการเสียอธิปไตยนี้มันไม่ได้เสียเฉพาะแค่บนดิน บนอากาศมันก็เสียนะครับ ใต้ดินก็เสีย เพราะฉะนั้นมันเสียหมดถ้า หนึ่งจุดแปด ล้านไร่เนี่ย ถ้าจะต้องเสียไปด้วยเหตุ แผนใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนหรือแผนที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำขึ้นมาแต่เพียงฝ่ายเดียวนี้ คนไทยถือว่าเสียหายอย่างย่อยยับแล้วก็ยอมไม่ได้เด็ดขาดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น จริงอยู่ การสูญเสียตรงนี้เนี่ย ท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับท่าน ก็ไม่ทราบว่าทำไมมันถึงเล็กน้อยได้ แต่คนไทยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงมากและไม่ยอมเสียโดยเด็ดขาด ถ้าท่านเห็นว่าผลประโยชน์จากการค้าหรือธุรกิจใด ที่ท่านจะไปตกลงกันเป็นการส่วนตัว มันมีมูลค่ามาก แต่นั่นมันเป็นเรื่องของท่าน มันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยที่จะเป็นผลประโยชน์เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ย แม้ท่านจะไปตกลงอย่างไรก็ตาม นะ ผมเชื่อมั่นว่าการต่อสู้ที่จะทวงคืนตรงนี้กลับมา ให้มันตรงตามความเป็นจริงผมเคยพูดหลายครั้งว่า เราเนี่ยไม่ได้ต้องการแผ่นดินของเขมรมาเป็นของเรา แต่เราก็ไม่ต้องการเสียแม้ตารางนิ้วเดียวครับ ไม่ต้องการเสียจริงๆแล้วเราเนี่ยใช้ตัวเราเองนะใช้เลือดเนื้อและจิตวิญญาณ เราลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนก็มีกำลังเท่าที่ประชาชนเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในฐานะ ท่านที่อยู่ในฐานะ ที่เหนือกว่าประชาชนคนธรรมดาท่านเป็นรัฐบาล ท่านมีศักดิ์และสิทธิ์มีกำลังมีอำนาจมากกว่า ท่านต้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้เพราะว่า ประชาชนเนี่ย เขาก็มาสู้ของเขาเต็มกำลัง มาสู้อย่างเต็มที่มาสู้อย่างบริสุทธิ์ใจแล้วเนี่ยนะ แต่ถ้าท่านเนี่ยนอกจากไม่ร่วมมือกับเราแล้ว ยังมากดดันมาบีบคั้นมาหักล้าง